อัปเดตข่าวบอลตลอดเวลา สถิติมากมายรวบรวมไว้ในที่เดียว พร้อมเกมจัดทีมแฟนตาซีชิงเงินแสนบาททุกสัปดาห์ที่แอปขอบสนามจีจีโหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android หรือบน PC วันนี้คุณเองสามารถเป็นเจ้าของเงินแสนได้แล้วเจอกันนะครับ อัปเดตชีวิตของเอเดนอาซากันหน่อยละกันนะครับกับซีซั่นที่ 2 ของพี่แกในสีเสื้อของเรอัลมาดริดแต่ดูแลสถานการณ์ต่างๆ มันก็ไม่ค่อยต่างอะไรจากซีซั่นก่อน วันนี้ขอบสนาม special เรื่องเฟียวเลี้ยวมาเล่าอยากนำเสนอ นั่นคือการรวบรวมเรื่องราวความพังต่างๆ นานาของผู้ชายที่ชื่อว่าอาซานับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2019 เริ่มจากต้อนรับด้วยโรคเดี้ยงเอเดนอาซาย้ายจากเชลซีมาทำตามฝันที่เรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ได้ค่าตัวอยู่ที่ 146 ล้านยูโร แน่นอนว่าในเรื่องของผลงานและโปรไฟล์ที่สร้างไว้กับเชลซี มันทำให้แฟนบอลต่างตั้งความหวังเอาไว้มากมาย แต่อีกสิ่งที่ตามมาด้วยเหมือนกันเป็นสิ่งที่อาซาไม่เคยคาดคิดมาก่อนนั่นคือเรื่องของอาการบาดเจ็บ เพราะเขาเจอโรคเดี้ยงถามไถ่ตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นส่งผลให้ตัวเขาชวดลงสนามในช่วง 3 เกมแรกของปี 2019 แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะเอเดนอาซายังคงเจอปัญหาโรคเดี้ยงรุมเร้าเป็นวิญญาณตามติดอย่างต่อเนื่องอาซาต้องนั่งดูเพื่อนเล่นราวๆ 3 เดือนหลังเจ็บหนักที่ข้อเท้าจากเกม UCL ที่เจอกับปารีสก่อนจะกลับมาได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปีต่อมาที่อาซาได้ลงเล่นไปราวๆ 2 เกม เรื่องของความฟิตยังไม่เข้าทันเข้าที่เข้าทางพี่แกต้องมาเจ็บหนักซ้ำอีกเป็นครั้งที่ 2 จนได้ มันเป็นปัญหาอาการบาดเจ็บที่กระดูกข้อเท้าแตกซึ่งเป็นแผลเก่าที่อาซาเคยประสบมาก่อนสมัยเชลซีซึ่งการรักษาเดียวที่ทำได้ก็คือการผ่าตัดเท่านั้นพร้อมกับส่งผลให้พี่เขาต้องพักยาวไป 3 เดือนเต็มๆถึงแม้วิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จะเลื่อนปฏิทินไปแล้วอาซาก็ได้กลับมามีส่วนร่วมกับเรอัลมาดริดในซีซั่น 2019 แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นักเบ็ดเสร็จทั้งปีพี่แกลงเล่นไป 22 เกมรวมทุกรายการยิงได้เพียงประตูเดียวเท่านั้นแน่นอนว่าเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บและความฟิตมันเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้นักเตะดิ่งไปอยู่ในทิศทางด้านลบซึ่งตัวของเอเดนอาซาได้รับผลกระทบนี้ไปเต็มๆปี 2019 พี่แกซัดไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นจากการลงเล่น 22 เกมซึ่งเกิดขึ้นในเกมที่เรอัลมาดริดยำใหญ่ใส่กรานาดาไป 4-2 และเมื่อเทียบกับฟอร์มสมัยอยู่กับลิวและเชลซีนะครับต้องบอกเลยว่ามันต่างกันราวฟ้ากับเหวสวรรค์กับนรกเราไม่เคยเห็นเอเดนอาซามีผลงานที่ตกต่ำขนาดนี้จริงๆอีกหนึ่งปัจจัยนอกจากเรื่องที่พูดมาแล้วก็คือเรื่องของความกดดันเพราะยิ่งอาซาสร้างมาดีเท่าไหร่ยิงประตูได้กระจุยกระจายเท่าไหร่สร้างสรรค์โอกาสได้มากมายเท่าไหร่ได้ชื่อว่าเป็นเดอะแบกยังไงก็ตามไอเรื่องของความคาดหวังและความกดดันมันก็พุ่งสูงตามมาด้วยเรื่องที่ 3 น้ำหนักจริงๆเรื่องของน้ำหนักตัวที่พุ่งขึ้นกระฉูดนั้นทำให้เอเดนอาซานะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เยอะตั้งแต่ตอนย้ายมาเรอัลมาดริดใหม่ๆแล้วนะครับสัดส่วนสรีระมันต่างจากตอนสมัยเล่นกับเชลซีอย่างมากเห็นชัดๆได้โดยตาเปล่าถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับของอาซาน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าพี่แกโปรดปรานคลั่งไคล้อาหาร junk food พวกฮอทดอกแฮมเบอร์เกอร์ของชอบซึ่งมันเป็นอาหารที่ไม่คู่ควรกับนักกีฬาอย่างไรก็ตามนะครับตัวของอาซาเองก็ออกมายอมรับตามตรงว่าเจ้าตัวหยุดกินไม่ได้มีข่าวว่ากันว่าช่วงก่อนเปิดซีซั่น 2020 ตอนที่เอเดนอาซากลับมารายงานตัวพี่แกมีน้ำหนักตัวแตะหลัก 80 กิโลทำเอาซีดานไม่ปลื้มสั่งให้นักเตะไปเข้าคอร์สพิเศษในการลดน้ำหนักและรักษาความฟิตเพื่อกลับมาช่วยเรอัลมาดริดป้องกันแชมป์โดยเร็วซึ่งครั้งหนึ่งเอเดนอาซาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าซีซั่นนี้พวกเราสามารถคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนมาครองได้สำเร็จแต่อย่างไรก็ตามถ้านับแค่ผลงานส่วนตัวมันเป็นซีซั่นที่โคตรแย่ที่สุดในชีวิตค้าแข้งของผมเลยครับประโยคเหล่านี้เป็นสิ่งที่เอเดนอาซาพูดถึงซีซั่นแรกของเขาในสีเสื้อราชาชุดขาวถึงแม้ทีมจะปาดหน้าบาร์เซโลนาและถลิงบัลลังก์แชมป์ลาลิก้ามาได้ก็จริงแต่ทว่าพี่แกไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลยมันทำให้เขานะครับไม่พอใจกับสถานการณ์ของตัวเองพร้อมกับตั้งเป้าแก้ตัวใหม่ในปีนี้แต่ทว่าเรอัลมาดริดก็ต้องเจอเรื่องที่ชวนปวดขมับอีกครั้งครับเพราะเอเดนอาซายังไม่ทันได้ประเดิมสนามเลยดันต้องมาเจ็บซ้ำอีกที่กล้ามเนื้อต้นขาเรียกได้ว่านี่เป็นของคู่กันจริงๆระหว่างตัวของพี่แกกับเตียงคนไข้ครั้งนี้ต้องพักรักษาไปราวๆอีก1เดือนเบ็ดเสร็จรวมแล้วระยะเวลาทั้งหมดที่อาซาใช้พักฟื้นอาการบาดเจ็บมันเกินกว่า200 วันไปแล้วซึ่งหลังจากหายเจ็บอาซาก็กลับมาลงสนามให้กับเรอัลมาดริดได้ลงมาเป็นตัวสำรองในเกม UCL ที่เสมอกับกลัดบักไป2-2 และก็ได้ซันโวประตูแรกของซีซั่นได้ในเกมต่อมาที่ยำใหญ่อาศัยอูเอสกาไป4-1 อาซาเริ่มกลับมาฉายแววได้ดีซึ่งก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วสำหรับอาซาแต่ทว่าสุดท้ายโชคชะตามันก็ยังเล่นตลกกับพี่แกอีกครั้งเพราะล่าสุดก่อนเกมลาลิกาสเปนที่เรอัลมาดริดจะทำศึกดวลแข่งกับบาเลนเซียนั้นมีการยืนยันจากทางสโมสรอย่างเป็นทางการว่าเอเดนอาซารวมไปถึงคาเซมิโร่ถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 และมันก็ส่งผลให้พี่แกต้องโดนกักตัวไปตามระเบียบแต่อย่างน้อยในทางกลับกันมันยังโชคดีที่มันตรงกับช่วงสัปดาห์ทีมชาติดังนั้นเท่ากับว่าเอเดนอาซาจะมีเวลารักษาตัวและเรียกความฟิตเต็มที่ในช่วง2สัปดาห์นี้เพราะไม่ต้องไปรับใช้ทีมชาติเบลเยียมแล้วคุณล่ะครับคิดว่าจริงๆแล้วอาซาเหมาะกับสไตล์ของเรอัลมาดริดหรือไม่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแล้วเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะ